ครับผม อันนี้ สวัสดีครับผมบ่าวโจที่ YouTube Channel ครับผม อันนี้คลิปที่สองเด้อครับเด้อคลิปเมื่อกี้ตัดครับผม นี่ครับ มื้อนี้มาจากตัวกันพ่อ
เอามาตัวนึง
มาตัวหนึ่ง
มาซื้อตลาดอีกคมแม่ลูกอีก
อ๋อคมนี่ครับตัวนี้ครับเปิดเป็นตัวผู้ป่ะพ่อ
ครับ
นี่ครับผมเป็นตัวผู้เด้อครับเด้อเป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มมีเอกสารบ่พ่อ
เอกสารบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามานะครับเนาะเขาเปิดเวลาเป็นไดเนี่ย
สองหมื่น
สองหมื่น
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
เขายังมุนๆดูครับผม
เออเอายังมุนมุน
ความสูงกับ ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกได้อยู่ สามสิบกว่านะพ่อเนาะ
ร้อยสามสิบขึ้น
เอาเบอร์โทรศัพท์ได้พ่อ
อืม
เบอร์โทรศัพท์จำได้บ่ครับ
ไป
บ่ได้เบ้าด่วนเลยจำบ่ได้ครับเพราะแก่นหนองสาราเด้อครับเนี่ยโอ้ยบัดที่เบ้าแม่
จำบ่ได้ จำบ่ได้
ตามหาเบอร์โทรละเหลียวเบื้องหน้ามันๆนี่พ่อคอยเลยจำก็บ่ได้ นี่ครับผม
เอาอัน ศูนย์เก้าสาม
นี่ครับผมพ่อแก่นหนองสาราเด้อครับโอ้ยพี่น้องเลยแล้วจำเบอร์โทรศัพท์บ่ได้
เบอร์โทรศัพท์บ่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์เบอร์ไหม
เออ เปลี่ยนเบอร์ไม่ดิพ่อตายคีรี เอาว่าเป็นหยังพ่ออันนี้แม่ลูกลูกผู้บ่พ่อ
ลูกแม่
ลูกแม่ ท่านผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม
เออ
เบอร์โทรบ่าวโจกับศูนย์แปดแปด
เออ
ห้าสี่แปดแปดสามแปดหนึ่งครับผม
เออถามบ่าวโจก็ได้
นี่ครับผมโทรมาสอบถามก็ได้ครับผู้ใดอยากได้ ไว้แม่ลูกคมนี่ครับผมคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพัน
ลูกแม่
แม่ลูกเป็นลูกผู้ใดพ่อ
ฮะ เพราะว่าหลานเบิ่มละ
ก็ว่าหลานเบิ่มพันล้านครับผม ลูกมันก็จะได้ลูกมันแล้วก็ประมาณจาก
สามสี่ตัวละ
สามสี่ตัวนะครับเด้อนี่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับผม สองหมื่นเท่าไหร่ก็พอ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับผมโทรสอบถามเลยครับ โทร มาถามบ่าวโจได้เด้อครับเด้อศูนย์แปดแปดห้าสี่แปดแปดสามแปดหนึ่งครับผมเอาโอเคครับผม มันมันครับ นี่นะครับผม พ่อพันธุ์เด้อครับเด้อตัวนี้พ่อพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจครับผม ความสูงสูงหลายเป็นเลยพี่
สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้านี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ อายุจากปีแล้วครับ
อายุสี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่าเด้อครับเด้อเบื้องบันไทยครับผม โอ้ยเบื้องไทยไงครับผมผู้ใดมองหาพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงเด้อครับเด้อยาวพร้อม ตัวนี้ครับเปิดเวลาเป็นไงครับ
เปิดหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าครับผมควายเฮาอยู่ใส่ครับ
กล้วยอยู่อำเภอหนองนาคำครับ
อำเภอหนองนาคำนี่ครับผม
ครับ
จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
มันเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
เป็นลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านครับผม โอ้ยขอยังไงตันๆนะครับเด้อพี่น้องปองไปครับผมผู้ใดสนใจครับกิ้งก้างสอบถามพี่แล้วได้เอาเบอร์โทรศัพท์นี่พี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
เก้าหกเก้า ห้าสองสี่แปดครับ
ครับผมอยู่หนองนาคำเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอนแก่นครับผม ไว้ได้สี่ปีแล้ว
ครับสี่ปีกว่าครับ
ผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ยาวเนี่ยโอ้ยครับผมยาวปั่นรถไฟครับผม ราคานี่เขาก็ติดต่อร้องกันได้นะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับผมเอาโอเคครับผมมันๆเด้อพี่เด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับผม มาเบิ้งควายเผือกครับผมควายดอนงาม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อที่มองหาครับผมสะอาดดีครับ เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกกล้องสยามครับ
ลูกกล้องสยามมีเอกสารไหมครับ
เอกสารอยู่น้ำเสียมอด <laughs> ครับมีอยู่
โอ้แต่ว่ามียูนไหมครับเนี่ยมีครับผมลูกกล้องสยามนะครับเด้อเนี่ยครับ
ครับ
ได้จากปีแล้วครับเนี่ย
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับเนาะความสูงหลายไปไหนให้เต้
ร้อยสามหกสามเจ็ดแล้วครับ
ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดครับผม ผู้ใดมักสายประกวดครับผมเอาไปได้ครับผม ซื้อแล้วเอาไปประกวดอยู่ครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเขาเนี่ยครับวันที่ยี่สิบเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เนี่ยครับ รับรองว่ามีถ้วยมาเนี่ยแหละซ้ำเนี่ย
แมนครับ
ภายในจังหวัดครับผม <laughs> จังหวัดนี่เลยครับผมเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
นี่ก็ที่เอาเขาประกวดอยู่เนี่ย
สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพันเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
ห้าสองหก
ครับ
แปดแปดหกสองครับห้อยเต้ยครับ
ห้อยเตยนะครับควายเฮาอยู่
ผู้เฉียวครับผม
หูเขียวคือเก่าครับผมเอาดึงไปอีกกระบาดนะครับมันว่าสิหมุนตัวนั้นเออ โอ้ ลูกกล้องสยามครับผม นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อแข้งขาดีครับ นี่ครับผม
คาลังคาลังคาลัง
สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นหก
ต่อรองได้
ครับผม
นี่ครับผมผู้ใดสนใจเด้อควายแม่สาวนางหน่อย บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผม
รับประกันทุกอย่าง
ความสวยเบื้องเอาครับ
นี่โอ้ยความงามเนี่ยครับผมผู้ใด สนใจนะครับเด้อโทรสอบถามเราได้ราคานี่ก็ สี่หมื่นหกพัน อาจจะได้ถือก็นั่นก็ได้ครับผม
ครับ
โทรสอบถามเอาครับผมนี่ครับ
ครับผม
เอาโอเคมันๆนะครับเด้อ
ครับสวัสดี
นี่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดคุณพ่อ
ลูกเก้าครับผม
ลูกเก้าเจริญนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา ได้พ่อปีไปครับเนี่ย
ว่าควายเจ็ดเดือนครับ
ไว้เจ็ดเดือนนะครับเด้อนี่ครับผมมีเอกสารบ่พ่อ
บ่มีครับบ่ได้
บ่ บ่มีเนาะครับเนาะโอ้ยเบิ่งด้วยแหละแต่ว่า
ครับ
เฮานี่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ฉีดยาแล้ว
สิจ่าไปครับ
ฉีดยาแล้ว
แข้งขาดีเลยครับเด้อ นี่ครับ ดึงเบียงเนี่ยคุณพ่อ
ยังอยู่ละ
ดึงย่างเบียงละพาลูกสาวโอ้ คนนี่ย่อยเลยครับผม ควายได้เจ็ดเดือนไหมเถอะครับ
ครับควายเจ็ดเดือน
เบื้องหน้าเบื้องตาลูกเก้าเจริญนะครับเนาะผู้ใดสนใจควายเฮาอยู่ใส่พ่อ
อยู่ผู้เขียวแหละครับ
เปิดไว้ลายเป็นไงครับ
เปิดไว้สามสิบ
เปิดไว้สามหมื่น
ครับ
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ได้ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์เก้าห้าห้าหกห้าศูนย์
พ่อยังครับเนี่ย
พ่อเบาครับ
อยู่ภูเขียว
ผู้เขียวครับ
นี่ครับผมโทรสอบถามได้เด้อครับเด้อกิ่งกลางดูเบิ่งได้เล็บแข้งเล็บขา นี่ครับผม ผู้ใดสนใจความสูงหลายไปเลยครับนี่พ่อได้วัดบ่
ผมบ่ได้วัดทำไม
บ่ได้วัดครับผมเบียดร้อยยี่สิบอยู่แล้วนะครับเนาะ
ตีร้อนๆนี่ละ
ผมเอาโอเคครับคุณพ่อมันมันเอามาจากตัวเนี่ย
มาตัวเดียวเลยครับคนละตัว
เอาโอเคครับผมมันมันเด้อพ่อเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเด้อครับเด้อ นี่ครับผมงอกค่อยกะ คันว่าหลายกะหลายคันว่าบ่หลายกะจักสิว่าจังใดครับผมแต่ว่ากะ บางๆน้อยนึงเนาะครับเนาะนี่ครับผม เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวนัดต่อไปบ่าวโจสิ พาชมหลายคนนี้นะครับเนาะ คัดสั้นกะตลาดนัดนี่ก็เอาไว้สำนีนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม นัดหน้าพ้อกันไหมนะครับเด้อสวัสดีครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ